สวัสดีสมาชิกครับ มีรถใช้งานสวยๆ มาฝากหนึ่งคัน ประหยัดทนใช้ง่ายดูแลสบายเป็น อีโคคาร์ มือเดียวป้ายแดง สภาพสวยเกรด A Premium คันนี้ Nissan Almera ปี สองพันสิบห้า สภาพโดยรวมคือสวยกิ๊บๆนะครับ สวยมากด้วย ใครที่สนใจเน้นหารถใช้งานประหยัดทนทานอำนวยความสะดวกดูแลง่าย ผ่อนไม่แพงซื้อไม่แรง ผ่อน สามพันสี่ร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถ ศูนย์ บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ภายในสวยกิ๊บภายนอกงามมาก ติดจอ Android มาให้เรียบร้อยเบาะหนัง ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า เครื่อง พันสองร้อย ออโต้ตัว E ปี สองพันสิบสี่ เป็นโฉมไมเนอร์เชนจดปี สองพันสิบห้า รถได้สวยได้สภาพกว้างนั่งสบายสำหรับ อีโคคาร์ ก็ประหยัดทน ไม่ต้องถึงรถไฟฟ้าท่านก็ได้ใช้งานแบบประหยัดราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใครที่เข้าใจสนใจในสิ่งที่ผมนำเสนอจัดได้จัดคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดเราเช็คให้เรียบร้อย รถไม่เคยติดแก๊สสภาพโดยรวมคือสวย ราคาน่าสนใจ ผ่อนก็ชิลใช้งานสบายอะไหล่เยอะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานสวยๆ สภาพดีๆ อีโคคาร์ ปี สองพันสิบห้า Nissan Almera เครื่อง พันสองร้อย อีโคคาร์ มือเดียวป้ายแดงภายในงามมากๆ ติดจอ Android มาให้เรียบร้อย ใครที่เข้าใจสนใจในสิ่งที่ผมนำเสนอจัดได้จัดเลยนะครับ ราคานี้สภาพนี้สุดคุ้มแน่นอนเป็นมือเดียวป้ายแดง ภาษีไม่ขาดเอกสารครบพร้อมโอนพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน จัดส่งทั่วไทยคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดเราเช็คให้เรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจ จับจองกันได้ทันที จองและต้องได้รถ จัดส่งให้ได้ทั่วไทย รับรองไม่ผิดหวัง คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องกังวล ไมล์ก็แท้ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลเมตร มือเดียวป้ายแดง สวยนอกในงามสภาพดีมากๆ ฝากไว้ด้วย ใครที่สนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ อยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ก็จัดส่งให้ได้ครับจ่ายเงินที่หน้าบ้านก็ได้นะครับ มาจำกันมานิดหน่อย ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกแล้วนะครับ จะถูกใจหรือไม่ หารถใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ๆฝนตกแดดออกไปได้ตลอด เดินทางสบายใจ รับส่งลูกหลานไปโรงเรียนให้คุณพ่อคุณแม่ใช้จับจ่ายใช้สอยไปตลาดก็เดินทางสะดวกปลอดภัย ที่เหลือลองชมเช็คทดลองขับลองพิจารณาดูนะครับว่าเหมาะสำหรับท่านหรือไม่กับสิ่งที่ผมนำเสนอท่านไป รถโดยรวมคือสวยนะครับ สีสวยเต็มมือเดียวป้ายแดง เอกสารครบพร้อมโอน ปี สองพันสิบห้า โฉมไมเนอร์เชน สวยเกรด A พรีเมียมแบบนี้ ฝากไว้พิจารณาสนใจชมเช็คทดลองขับ มีนบุรีกรุงเทพไลน์ได้ติดต่อได้รูปมีภาพมีคลิปมีจัดไปเลยครับ แจ่มแน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Nissan Almera ปี สองพันสิบสี่ จดปี สิบห้า มือเดียว พร้อมขับ พร้อมขาย พร้อมโอน